เรื่องสั้นจบในตอนชุด เรื่องเล่าจากหลุม เขียนโดยมีนาฟ้าสุข ทางช่อง Mafung Niyai ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ ตอน ครูคะ หนูเห็นผี ครูคะ หนูเห็นผีจริงๆนะ เด็กหญิงแป้งนั่งหน้าจ่อยทำตัวลีบเล็ก อยู่หน้าโต๊ะครูประจำชั้นในห้องพักครู เมื่อถูกครูเรียกไปพบตัวในช่วงพักเที่ยง เธออย่ามาล้อเล่นนะแป้ง เนี่ยพวกเพื่อนๆเธอมาฟ้องครูหลายครั้งแล้วว่าเธอชอบหลอกพวกเขา ครูเพ็ญศรีทำเสียงเข้มตำหนิลูกศิษย์ที่นั่งทำตาแป๋วอยู่เบื้องหน้า หนูไม่ได้ล้อเล่นค่ะ หนูพูดจริงๆ เด็กหญิงแป้งยังยืนยันคำเดิม ครูไม่เชื่อเธอหรอก ใครมันจะเห็นผีได้ เธออำเพื่อนเล่นหรือเปล่า บอกครูมาซะดีๆ ครูประจำชั้นยังคาดคั้นจะเอาเรื่อง ลูกศิษย์ตัวน้อยจ้องหน้าครูเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ พูดยืนยันหนักแน่น หนูเจอหลายครั้งแล้วด้วย หนูไม่รู้ว่าทำไมหนูเห็นอยู่คนเดียว เธอเห็นจริงๆหรอแป้ง ไม่ใช่มาโกหกครูนะ เมื่อเห็นลูกศิษย์ยืนยันคำเดิม น้ำเสียงตำหนิของครูเพ็ญศรีเริ่มเบาลง ค่ะ เห็นจริงๆ งั้นเธอลองเล่ามาให้ครูฟังสิ ว่าเธอเห็นยังไงที่ไหน เมื่อสองสามวันก่อน หนูเจอที่สระน้ำหลังโรงเรียนคนหนึ่ง หนูแน่ใจว่าเป็นผีแน่ๆค่ะคุณครู เด็กหญิงแป้งเริ่มเล่าให้ครูประจำชั้นฟัง เหมือนกำลังย้อนเหตุการณ์เมื่อเย็นวันนั้น ที่พบเจอเหตุการณ์ขนหัวลุก เย็นนั้นหลังจากพวกหนูเลิกทำเวรที่ห้อง หนูชวนเพื่อนๆไปหลังโรงเรียน แต่ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนสักคน หนูเลยไปคนเดียว แล้วเธอไปทำอะไรที่หลังโรงเรียนฮึ ครูเพ็ญศรีถามเหตุผล ก็ ก็หนูจะไปเก็บชมพู่ริมสระน้ำค่ะคุณครู หนูเคยไปหลายครั้งแล้ว ไม่เห็นเจออะไร แต่ แต่วันนั้น พอหนูปีนลงมาจากต้นชมพู่ถึงพื้นข้างล่าง เด็กหญิงแป้งเว้นระยะการพูดนิดนึง ลูบแขนตัวเองที่กำลังขนลุกตั้งชัน มองหน้าครูเพ็ญศรีที่จ้องหน้าเธออยู่แบบไม่วางตา หนูเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียน ยืนหันหลังอยู่ริมสระน้ำ ดูจากด้านหลังแล้ว น่าจะอยู่ไม่เกินชั้นประถม หนูเลยตะโกนถามว่า เป็นใครและมาที่นี่ได้ยังไง แต่ไม่มีเสียงตอบ แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าเขา เขาเป็น เป็นผี ครูเพ็ญศรีถามตะกุกตะกะขัดจังหวะ พอหนูเดินเข้าไปใกล้ๆแค่นั้นแหละค่ะคุณครู เด็กคนนั้นก็หันมา คุณครูเชื่อไหมคะ หนูแทบช็อก ใบหน้าที่หนูเห็นนั่น ซีดขาวเหมือนกระดาษ ปากซีด ตาเหลือกถลน แต่แยะยิ้มให้หนู หัวเราะก้องกังวานชวนขนหัวลุก ก่อนที่หันกลับไปกระโดดตุ้มลงไปในสระน้ำ จมหายไปต่อหน้าต่อตาหนู เท่านั้นแหละ หนูก็โกยอ้าวออกมาแทบไม่ทัน ตอนเช้าหนูมาโรงเรียน เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าโดนผีหลอก แกล้งล้อเล่นว่าเดี๋ยวผีเด็กจะมาหักคอ จนทุกคนมาฟ้องคุณครูนี่แหละค่ะ เด็กหญิงแป้งเล่าเหตุการณ์ที่เจอผีให้ครูประจำชั้นฟัง ครูเพ็ญศรีนั่งนิ่งเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่เอ่ยขึ้นว่า แล้วเธอรู้ไหมว่าเด็กผู้ชายที่เธอเจอเป็นใคร ครูเพ็ญศรีย้อนถามลูกศิษย์ ไม่ทราบหรอกค่ะ หนูไม่เคยเห็นหน้า เด็กนั่นตายมาหลายปีแล้ว ก่อนที่เธอจะเข้ามาเรียนที่นี่ด้วยซ้ำ เหมือนเธอตอนนี้นี่แหละ ชอบไปเก็บชมพู่หลังโรงเรียน พอปีนขึ้นไปบนต้นเก็บชมพู่เสร็จ ลงมาเอาชมพู่กองไว้ใกล้ๆสระน้ำ พร้อมกองเสื้อผ้า ก่อนลงไปเล่นน้ำ แล้วก็จมน้ำตาย กว่าจะมีใครไปพบศพก็รุ่งขึ้นอีกวัน ครูเพ็ญศรีเล่าลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้วให้ลูกศิษย์ฟัง เหมือนยืนยันว่าลูกศิษย์ตัวน้อยของเธอไม่ได้โกหกเรื่องที่เธอเห็นผี คุณครูเชื่อหนูแล้วใช่ไหมคะว่าหนูเห็นผีจริงๆ เด็กหญิงแป้งมองหน้าครูประจำชั้น ถามความเห็นครูเพ็ญศรี อืม ครูเชื่อเธอ ว่าแต่เธอเห็นที่ไหนอีกหรือเปล่า ครูเพ็ญศรีถามลูกศิษย์อีกครั้ง เห็นค่ะคุณครู และหนูก็มั่นใจว่าเป็นผีจริงๆ เด็กหญิงแป้งทำตาลุกวาว ก่อนที่จะเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอผีให้ครูประจำชั้นฟังอีกครั้ง ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่ง เย็นนั้นหลังโรงเรียนเลิกแล้ว หนูมานั่งรอคุณพ่อมารับที่โรงเรียน เย็นมากแล้วทุกคนกลับบ้านกันเกือบหมด หนูเดินเตร่ไปเตร่มา ก่อนที่จะมานั่งรออยู่ที่สนามเด็กเล่น คุณครูเชื่อไหมคะว่า ตอนที่หนูนั่งอยู่นั้น หนูเห็นชิงช้ามันแกว่งเองได้ ตอนแรกหนูคิดว่าลมคงพัดมันเลยแกว่ง แต่หนูดูต้นไม้ที่ปลูกอยู่ใกล้ๆสนามเด็กเล่น ใบไม้แทบจะไม่กระดิก แล้วลมจะพัดมาได้ยังไง หนูขยี้ตาตัวเองเพื่อดูให้แน่ใจว่ามีเด็กอยู่แถวนั้นหรือเปล่า แต่มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นมีใคร จู่ๆไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงที่ไหนโผล่มานั่งอยู่บนชิงช้า แกว่งชิงช้าไปมา ตอนแรกก็แกว่งเบาๆ เผลอแป๊บเดียวชิงช้านั้นก็แกว่งแรงขึ้นแรงขึ้น เด็กคนนั้นถูกแรงเหวี่ยงของชิงช้า พาตัวเองลอยละลิ้วม้วนตัวตกจากชิงช้า หัวโหม่งกับพื้นดินนอนแน่นิ่ง เลือดไหลออกจากหัว จนพื้นดินตรงนั้นแดงไปด้วยเลือด หนูเลยรีบวิ่งเข้าไปดู หวังจะเข้าไปช่วย เดินเข้าไปจะถึงน้องคนนั้นอีกไม่เกินสามก้าวปรากฏว่าแกดีดตัวลุกขึ้นมายืนเฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลือดยังไหลออกมาเป็นลิ่มๆจนเปรอะเสื้อนักเรียนแดงไปทั้งตัวเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณครูแกคว้าข้อมือหนูหมับเข้าให้ปากร้องโหยหวนให้หนูช่วยบอกว่าเจ็บเหลือเกินแค่นั้นแหละหนูก็นอนหมดสติอยู่ตรงสนามเด็กเล่นจนคุณพ่อหนูมาเจอเลยอุ้มหนูขึ้นรถกลับบ้านหนูนอนจับไข้ทั้งคืน เธอเล่าสักครูเห็นภาพเลย ครูนึกว่าแกจะไปผุดไปเกิดแล้วนี่ก็ผ่านมาเป็นสิบปีแล้ว ครูเพ็ญศรีพูดเสียงอ่อยๆบอกลูกศิษย์ด้วยแววตามนเศร้า คุณครูรู้หรือคะว่าน้องคนนั้นเป็นใคร เด็กหญิงแป้งย้อนถาม รู้สิก็ครูเป็นคนอุ้มแกขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันแกตายตั้งแต่ตกมาจากชิงช้าแล้วล่ะน่าสงสารมากๆงั้นเด็กคนนั้นก็เป็นผีผีใช่ไหมคุณครูคุณครูเชื่อหนูแล้วใช่ไหมว่าหนูเห็นผีจริงๆไม่ได้โกหกเด็กหญิงแป้งมองหน้าครูเพ็ญศรีถามยืนยันว่าตัวเองไม่ได้โกหก คุณครูได้แต่พยักหน้าแทนคำตอบก่อนเอ่ยกับลูกศิษย์ของตัวเอง ต่อไปเธอก็อย่าไปหลอกเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลัวกันไปใหญ่รับปากครูได้ไหม ได้ค่ะคุณครูเด็กหญิงแป้งพยักหน้ารับปาก หลังจากที่คุณครูเพ็ญศรีเรียกเด็กหญิงแป้งมาพูดคุยเรื่องที่ลูกศิษย์ตัวเองเจอเหตุการณ์ขนหัวลุกถึงสองครั้งสองคราดูเหมือนเด็กหญิงแป้งไม่เคยเจอผีมาปรากฏกายให้เธอเห็นอีกเลยจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งในห้องเรียนชั่วโมงการสอนของครูประจำชั้นขณะที่ครูเพ็ญศรีกำลังยืนเขียนกระดานอยู่นั้นเด็กหญิงแป้งที่นั่งอยู่โต๊ะนักเรียนแถวหน้าเงยหน้าจากสมุดที่กำลังจดตามที่ครูเพ็ญศรีเขียนบนกระดานเธอต้องตกตะลึงที่จู่ๆมีเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งถักผมเปียยาวทั้งสองข้างเดินเข้ามาทางประตูทางเข้า ตอนแรกเธอคิดว่าเพื่อนที่ไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินกลับเข้ามาแต่ไม่ใช่เด็กคนนั้นเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าชั้นเรียนข้างๆครูเพ็ญศรี เฮ้ยเด็กหญิงแป้งอุทานเสียงดังใช้มือปิดปากตัวเองแต่ดูเหมือนคุณครูและเพื่อนๆในห้องจะไม่ได้ยินพอสิ้นเสียงอุทานให้ตายเถอะเด็กผู้หญิงคนนั้นเหมือนรู้ว่าเด็กหญิงแป้งมองเห็นแกก่อนที่จะหันขวับมองมาตรงที่แป้งนั่งอยู่หัวใจของแป้งแทบหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเธอเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นหน้าขาวซีดเผือดดวงตาแดงก่ำจ้องเขม็งเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อชี้นิ้วมาที่แป้งเหมือนกำราบเธออยู่ในทีแป้งหลบตามองต่ำไม่อยากสบตาผีเด็กนั่นเธอใช้หางตาชำเลืองไม่นานเหมือนมีเงาดำๆมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าของเธอครู่เดียวเธอรู้สึกเย็นๆที่ต้นคอพอเงยหน้ามาอีกทีก็ประจันหน้ากับเด็กผีนั่นแค่นั้นแหละเด็กหญิงแป้งตะโกนดังลั่นห้องเรียนครูขาช่วยด้วยผีหลอก ครูเพ็ญศรีกับเพื่อนๆแตกตื่นตกใจ วิ่งมายืนรวมกลุ่มกันอยู่หน้าห้อง ก่อนที่จะเข้ามาช่วยเด็กหญิงแป้งที่นอนฟุบสิ้นสติอยู่ที่โต๊ะเรียน เด็กหญิงแป้งฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องพยาบาล คนที่เธอเห็นเป็นคนแรกหลังจากลืมตาตื่นขึ้นมา คือครูเพ็ญศรีกำลังนั่งบีบนวดเธออยู่ข้างๆเตียง ก่อนที่จะถามเธอ เป็นอะไรแป้ง เห็นเธอร้องสลั่นห้องเรียนว่าโดนผีหลอก จนครูและเพื่อนๆตกอกตกใจกันทั้งห้อง ใช่ค่ะคุณครู หนูเห็นผีอีกแล้ว น้ำเสียงแป้งยังสั่นเครือ สายตายังลอยๆ กรอกไปกรอกมา เหมือนหวาดระแวง ไหนลองบอกครูมาสิว่าเธอเห็นอะไร ครูเพ็ญศรีถามลูกศิษย์ มือก็ยังไม่คลายจากการบีบนวด เป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงค่ะคุณครู ถักเปียสองข้าง หนูเห็นเขาเดินเข้ามาในห้อง มาหยุดยืนอยู่ข้างๆคุณครู ฮะ เธอว่าอะไรนะ ครูเพ็ญศรีทำน้ำเสียงตกใจ เหมือนฟังเสียงลูกศิษย์ไม่ถนัด เด็กผู้หญิงค่ะ มันเดินเข้ามาบีบคอหนู จนหนูตกใจร้องลั่นห้องที่คุณครูและเพื่อนๆได้ยินนั่นแหละค่ะ ครูเพ็ญศรีนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนกำลังนึกทบทวนอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ก่อนที่จะพูดกับลูกศิษย์ที่นอนอยู่บนเตียง สงสัยจะเป็นวิญญาณลูกศิษย์เก่าของครู โธ่ น่าสงสาร ครูนึกว่าเธอจะไปผุดไปเกิดแล้ว ตั้งเป็นสิบปีแล้วยังไม่ไปไหน เด็กหญิงแป้งจ้องตาครูเพ็ญศรี เธอเห็นแววตาของครูหม่นลงทันทีที่พูดจบ แล้วเขาเป็นอะไรตายคะคุณครู เขาเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าของโรงเรียน ขยันเรียนมาก กลัวว่าจะทำให้ท่านเจ้าของโรงเรียนผิดหวังที่อุตส่าห์ชุบเลี้ยง เลยมุมานะ เคร่งเครียดกับการเรียนมาก วันนั้นเป็นวันสอบวันสุดท้ายปลายภาคเรียน ขณะนั่งสอบวิชาของครูนี่แหละ จู่ๆก็ฟุบหลับไปกับโต๊ะ พอหมดเวลาสอบ ครูจะเข้าไปเก็บข้อสอบ ปรากฏว่าเธอสิ้นใจตายคาโต๊ะสอบไปแล้ว เห็นหมอวินิจฉัยว่าเส้นเลือดในสมองแตก ไม่น่าเลย ยังเด็กอยู่แท้ๆ พอครูเพ็ญศรีเล่าจบ แป้งยิ่งสงสารเด็กคนนั้นจับใจ แต่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กคนนั้นจะมาบีบคอเธอ หรือว่าเธอคิดมากไปเอง ตอนนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำไมผีมันชอบมาปรากฏกายให้เธอเห็น ต่อไปเธอคงจะไม่แกล้งหลอกผีพวกเพื่อนๆอีกแล้ว เพราะตอนนี้เธอแทบจะเอาชีวิตไม่รอดจากการเห็นผีทั้งสามครั้งสามครา แป้งได้แต่สัญญากับตัวเองอยู่ในใจ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ